มันพากันเดินมาตั้งเปิดอยู่บ้านนู้น มันพากันเดินมา เนี่ยนางดำเล็กแน่นอนค่ะ อะ มันมองแม่มันแม่มันมองแม่มันอยู่บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้แม่มันอยู่บ้านนี้มองแม่มันนางเปิดยังไม่ยอมออกมา นางดำมันมาก่อน เห็นไหมคะว่าตัวมันจะเล็ก ตัวมันจะเล็กกว่าคนอื่นเขา มองแม่มันนะ มองแม่มันอยู่ กินข้าวไม่ต้องไปมองแม่เดี๋ยวรถเหยียบเอายังจะมองแม่อีก แม่มันยังไม่เดินออกมาไง แม่อ้อมเห็นแล้วนะแม่มันไหนมันมองแม่มันแม่มันอยู่นี่ แม่อ้อมอยู่เดี๋ยวนะคะมันรอแม่อ้อมอยู่เดี๋ยวนะคะ ได้กินหมูเขาไม่ได้เลยอย่าไปยุ่งกับหมูเขาไปเลยนะไปกินฝั่งนู้น แล้ว อย่ายุ่งกับหมูเขาไปกินข้าวฝั่งนู้น อย่ายุ่งกับหมูเขา อันนี้ของน้อง อันนี้ของน้อง ของตัวเองอยู่นู่นข้างในนู่นอันนี้ของน้อง นางดำก็มัวแต่ห่วงแม่มัน อยู่ในนี้นางดำอยู่ในนี้อยู่แถวๆนี้ค่ะ เนี่ย มันก็จ้องอยู่ว่านางเปิดจะออกมาไหมนางเปิดอยู่นี่ แต่ไม่ยอมออกมาเดี๋ยวแม่อ้อมไปจัดการอีก แม่อ้อมให้ไว้อีกหนึ่งจุด เมื่อกี้ไอ้ส้มมันเข้าไปกินข้างใน แม่อ้อมยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำให้เมื่อกี้มันมากินแล้ว แต่นางเปิดอยู่ตรงบ้านหลังนู้นอยู่ อันนี้ตัวผู้ อย่าไปกินนะมันปุ๋ย ก็หิวเหมือนกันเนี่ย ทำไมไม่กลับบ้านมานั่งตรงนี้ทำไม แล้วลูกเนี่ย ลูกก็ไม่รู้ว่าเดินไปไหนละ เร็วไปกินข้าว แม่มันอยู่นี่ แม่มันอยู่เนี่ยมันก็วนเวียนหาแม่มันเนี่ยรถจะชนตายเนี่ย ฮะ ไปกินข้าว วนเวียนวนเวียนนะเนี่ย แล้วแม่อ้อมก็มาตูดโด่งอยู่ตรงนี้เนี่ย มันนั่งแต่งตัวอยู่อีกแทนที่จะไปกินข้าวเพราะว่าไอ้ดำมันกินอยู่เนี่ยไอ้ดำใหญ่มันกินอยู่แม่อ้อมให้2จุดแล้วมันก็ยังจะไปกินข้างในนะ เดี๋ยวมันคงไปเองละค่ะ ข้างนอกจุดหนึ่งก็ไม่เอาจะต้องไปกินในชามเนี้ย จะต้องไปกินในชามเนี้ย นะ อิ่มแล้วนอนแต่งตัวค่ะนี่ อันนั้นนอนแต่งตัวอยู่นู่นค่ะ นี่แม่อ้อมก็ให้ข้างนอกก็ไม่กินกินไปได้หน่อยเดียวต้องเข้ามาข้างใน ยังมาชะเง้อคอมองอีก เดี๋ยวเอาไปให้ไอ้ตัวเล็กก่อน แม่มันมาแล้ว แม่กับลูกอยู่ด้วยกัน จะให้อาหารก็ไม่กิน ดำ มันนั่งเฝ้าแม่มันคนละมุม มองเห็นมันไหมคะตัวดำๆอยู่เนี่ย แม่มันอยู่นี่ มันนั่งจ้องกันคนละทางแทนที่จะเข้าไปหาลูก มอไซค์ก็ขับไปขับมา มันก็ไม่กินอาหารที่แม่อ้อมให้เลยนะนางดำเล็กเนี่ย แสดงว่ามันไม่หิวเพราะว่าแม่อ้อมให้อาหารเม็ดไปเยอะไง มันก็ยังแลอาหารแม่อ้อมอยู่เนี่ย เขาจะด่าไหมเนี่ย ดูมันสิคะ นั่นเห็นไหมเห็นไหมโอ้มันตีลูกมัน กินลูกกิน มันตีลูกมันน่ะนางเป๋ออ่ะ ตีลูกทำไมอ่ะ เรื่องอะไรมาตีลูกเนี่ยลูกเข้าใกล้ตีลูก นิสัยไม่ดี กดขานะเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยแทบอยากจะนั่งลงพื้นเลย แม่อ้อมต้องมาให้มันมากินถึงที่ ชัดไหมคะเนี่ยโอ้ยเห็นนะคะ ขอนั่งก่อนโอ้ยโอ้ยขอนั่งก่อน โอ้ย เมื่อย โอ้ย คนก็คงนึกแม่อ้อมบ้าเนาะ มานั่งถ่ายอยู่ได้ รถมาแล้วด้วยเนี่ย1 คัน จอดทำไมตรงนี้เนี่ย คนก็แบบ <laughs> ง่วง มานั่งหลับตานางเปอะ มันง่วง ลูกก็หาสิ เดี๋ยวแม่อ้อมไม่ใช่อะไรหรอกแม่อ้อมรอค่ะจะเก็บชามไปค่ะแม่เนี่ยเดี๋ยวคนอื่นเขาด่าเอา เดี๋ยวบ้านนี้เขาด่าเอา ว่าแม่อ้อม มานั่ง เอาของมาทิ้งหน้าบ้านเขามันไม่ได้ กินไปตาก็มองไป นั่งลงแล้วนะคะเนี่ยขัดสมาธิอยู่นะคะ <laughs> แต่นางเปิดมันสวยขึ้นนะขนมันสวย ยังไม่ได้ไปดูไอ้สองตัวนั่นเลยมันห่วงเลยสั่งมาห่วงสองคนแม่ลูกที่อยู่ แม่อ้อมอยากรู้ว่านางดำมันตัวผู้หรือตัวเมีย เมื่อกี้มันไม่พอใจที่ว่า ลูกมันน่ะเข้าไปหามันตบผัวเลยขู่ลูกด้วยนิสัยไม่ดี เหลือลูกอยู่ตัวเดียวแล้วยังอีกแทนที่จะรักลูกนะฮะนางเปิด ลูกเต้าไม่รัก กลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอนเนี่ยนั่งมานั่งหลับตาเป๊วเป๊วอยู่เนี่ย กินให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้เอาไปล้างลูก แล้วค่อยไปกินอาหารเม็ดเอาอีกทีนึง กินสรุป เมื่อเช้าไม่เห็นค่ะเมื่อเช้าแม่อ้อมมาไม่เห็นใครเลยแต่อาหารเหลือแม่อ้อมก็เลยแบบไม่ได้ให้ มันเยอะเดี๋ยววันนี้นิสัยเยอะมากเลยด้วยนะวันนี้แต่กินไปแล้ว2 ตัว เดี๋ยวไอ้ดำก็คงไปกินละค่ะไอ้ดำเล็กมันรู้ไง จะหมดแล้วมันเสี่ยงไงถามมันวิ่งข้ามไปข้ามมาเนี่ย มันก็เสี่ยงเหมือนกันเนอะ ไอ้รูปหล่อมาแล้วนี่ แฟนเดี๋ยวดูนะคะว่าผู้ชายมาจะตบผู้ชายไหม ไม่ตบไม่ขู่ทีกับลูกขู่ เดี๋ยวเถอะ ไอ้ดำเล็กอิ่มแม่อ้อมก็พอใจแล้วค่ะ <laughs> ไข่มันออกหรือยัง ไอ้ตัวส้มนี่มันสนิทกับไอ้ตัวดำมากเลยนะ พอแล้วลูกมาแล้วจะเก็บละ เหมือนตัวผู้ค่ะ เหมือนแม่อ้อมเห็นไข่มัน โอ้ยทำไมเป็นตัวผู้นะโล่งเลยอ่ะ เออ เหมือนแม่อ้อมเห็นไข่มันเลย เดี๋ยวนะคะ ไข่ไหม มีไข่ไหม ฮะ มา เสร็จยังอ่ะจะได้เก็บแล้วอ๋อเบียร์ไม่เลิก อ่ะ เออ กลับแล้วลูกมันมืดแล้ว นะนางเปิดเดินเข้าไปแล้วก็ไอ้ดำก็เข้าไปดูแม่มัน มันจะตามแม่มันเห็นไหมแม่มันขู่มันอีกแล้วเนี่ย แม่มันขู่มันอีกแล้วแม่มันเดินเข้าไปในนั้นเขาเอาผ้ากั้นไว้นะ มันก็ยังจะตามแม่มันไปเขาเอาผ้าปิดไว้ ไอ้ส้มก็คอยเฝ้าอยู่เฝ้าไอ้ดำเนี่ยไอ้ส้มเนี่ยมันคอยดูแลไอ้ดำอยู่นะ นี่เขาเอาผ้าปิดไว้ นั่น ออกมาแล้ว แม่อ้อมกลับแล้วนะคะ ปล่อยให้มันอยู่กันตรงนี้ค่ะเดี๋ยวมันก็เข้าไปอยู่ข้างในเอง มันเล่นเล่นเล่น แม่ว่ามันเป็นตัวผู้นะ มันเล่นเชือกเขาอยู่ <laughs> แม่ว่ามันเป็นตัวผู้นะ ดูมองไม่ชัดอะค่ะมองไม่ชัด แต่เหมือนเห็นไข่มันนะ มีไข่ไหม ฮะไอ้ดำ ไปแล้ว